คุณเชื่อหรือไม่ว่าบนโลกนี้ยังมีมีดที่คมกริบกว่ามีดโกนและคมกว่ามีดผ่าตัดหลายเท่า จนแทบจะตัดอะไรได้ทุกอย่าง ฟังดูช่างเหลือเชื่อ มันคือมีดหินออบซิเดียน มีดที่ทำจากหินภูเขาไฟสุดพิเศษที่เกิดจากลาวาที่เย็นตัวลงอย่างรวดเร็ว เจ้ามีดหินพวกนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานเคยถูกใช้เป็นอาวุธเครื่องมือและเครื่องประดับโดยชนเผ่าโบราณมาตั้งแต่ยุคหิน นอกจากนี้ชนเผ่าโบราณ มักนำมีดหินออบซิเดียนไปใช้สำหรับพิธีกรรมล่าสัตว์และทำสงคราม เชื่อกันว่ามันมีพลังวิเศษ แล้วมีดหินออบซิเดียนคมขนาดไหน คมของมันคมกริบ แค่ลูบคมเบาๆก็เกิดแผลขึ้นได้ โดยที่คุณยังไม่รู้สึกเจ็บ ไปจนสามารถผ่าตัดและแยกเส้นใยประสาทได้โดยไม่เสียหาย นอกจากนี้มันยังสามารถผ่าแตงกวาได้บางเฉียบเหมือนกระดาษ ตัดเนื้อสัตว์ลื่นไหลไร้สะดุด ไม่ขึ้นสนิมและใช้งานได้ยาวนานสุดๆ แต่ระวัง แม้จะคมกริบแต่ก็บอบบางแตกหักง่าย ต้องใช้ความระมัดระวังสูง ปัจจุบัน มีดหินออบซิเดียนทำมือเป็นของหายากมีราคาสูง ซึ่งเหมาะสำหรับนักสะสม